จุงกะสวัสดีครับ อยู่กับช่องเสี่ย เอ็ม Jo2 official ครับ ตอนนี้ครับผมกับ วันที่ ยี่สิบแปด เวลา เก้าโมงนะครับผม กะมื้อนี้ครับผมมา ไหว้นะครับไหว้ลา ไหว้แก้บนนะครับผมที่ได้พูดไว้เนาะแฟนผมครับผมได้ย้าย ตอนนี้ก็อยู่โรงเรียนบ้านบุครับผม อ รอบนี้ก็ได้ย้ายเข้าโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมนะครับผม เข้าอำเภอประโคนชัยครับ ตอนนี้ก็มาไหว้ บอกกล่าว ตามที่ได้ย้ายนะครับผมไปเบิ่งบรรยากาศกันนะพี่น้องครับ โอ้หนวดเข้ารุ่งร่าง <laughs> นี่ บรรยากาศครับพี่น้อง กะแฟนผมครับกะได้มาขอ กับปราสาทนะครับ เจ้าที่เจ้าทางที่ อยู่ในสถานที่แห่งนี้
ไอ้ปิงอ่ะทำให้ปิงอ่ะ
ครับ
ไปงานนี้ไหม
มันยังไม่เปิดหรอก
ที่พี่ว่าบอกเมื่อกี้นะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวค่อยไปกับป้าเอ๋โอเคไหม
อยากไปกับพ่อนะ ไปงานนิ้วกับพ่อ นี่ไงพ่อรถต้องเป็นแบบนี้
โอเคครับ อันนี้ก็เป็นที่แรกนะครับผม ที่โรงเรียนแล้วก็ อีก ผมไม่แน่ใจว่าเมื่อใดไป ไปโรงเรียนประโคนชัยนะครับ ต้องไปรายงานตัวอีก ไปส่งเนาะครับ ไปส่งแล้วก็ต้องไปไหว้อีก แล้วก็ไหว้ตายายอยู่บ้านอีกครับผม ก็นี่ก็เป็นความเชื่อของชาวอีสานเฮานะครับผม สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่เรามองไม่เห็น ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอยู่นะครับ แล้วแต่พื้นที่นะพี่น้องครับ ความเชื่อของ ชาวอีสานเรา
สั่งเนอะเอาไปงานกฐินนะประจำที่อยู่ไหน
ตอนนี้ก็ โรงเรียนก็เริ่มเปิดกันแล้วนะครับ แต่โรงเรียน
เอาถุงด้วยไหมลูก
เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่ง จุดธูปไว้ครับ เบิ่งนำกันเด้อ
ขอกระสังแม่
<laughs> อันไหนครับแม่
อาผู้พาเก็บกระสังขอกระสังให้ยายเลยยายจะเอาไปวัดไม่ปลูก
อ๋อลูก ไป
ยอดมเลยครับ
นี่ อืม เลขอะไรเนาะ ใช่ นี่แหละเผื่อแบบหมาน <laughs> รอบที่ นี่แหละรอบที่แล้วผมก็เห็นแบบนี้เลยเห็นไม่เหมือนเพื่อนถูกเลย
วันนั้นพี่เอ็มจุดยังงงเห็นเก้าหนึ่งเก้าเลยได้เฉย
ใช่
มองเห็นเก้าสี่เก้า
ครับ
ยาว
ออกเก้าหนึ่งเก้าครับ
จริงอ่ะแต่มองมองตอนแรกเนาะเก้าหนึ่งเก้าถูก
ใช่ครับ
แต่ ไปดูไปดูอีกรอบ
นี่บรรยากาศ อันนี้เป็นปราสาทที่ปราสาทเก่าแก่ครับพี่น้องครับเมืองนี้ก็อยู่ติดกับเขาพนมรุ้งครับผม ปราสาทเมืองต่ำก็อยู่อีกฝั่งนู้น มันฝั่งนู้น เขาพนมรุ้งก็อยู่เมืองนี้ครับนี่ข้างหลังไปนี่หอดเลย
ไม่รู้อะไรเนี่ยอยู่
อันนี้ก็เป็นปราสาทเก่านะครับผม อันนี้อยู่ในโรงเรียนเนาะ นี่ปราสาทบ้านโบ นี่โรงเรียนก็อยู่นี่เลย ปราสาทอยู่ในโรงเรียนเลยครับ อันนี้ดูทูบ เห็นครบยังครับนี่
เอ็มมาดูสิ
ยังวะ ไหน
ว่าข้างบนเหมือนไอ้จุก
เอา
มันมองไม่เห็น
ให้สองตัวดินี่
สองตัวน่ะ มองไม่เห็นเลขไม่เป็นเลข
เอานี่เบิ่งเอาเด้อนี่ผมจะไม่พูดนะ <laughs> เอาไม่เห็นจริง
ใช่
แสดงว่าให้สองตัว
ให้สองตัว
เนี่ยมองถ้าเป็นมองอีกมุมหนึ่งเนี่ยจะเป็นเลขอ่าสองเลขนะ
ใช่
เนี่ย
มองยังไงมันมองได้หลายเลขดิ
ใช่มองได้หลายเลข ดูเอาเด้อ ผมซื้อไปแล้ว
ข้างล่างเป็นเลขสองก็ได้
เนี่ย
เออ
สี่สอง
เอา ตาดีดิเอาดูซิคนได้ย้ายเอา
โอ้
แล้วแต่ชอบได้นี่
เออ
ถ้าถ่ายรูปมันจะมอง
จะไปจุดฝั่งนู้นไหมล่ะมีทูบอยู่นะนี่ทูบหมันนี่
อยู่ดิ เขาจะเอาเรื่องของมูแล้วเขาจะเก็บมู
อ๋อ
ข้างบนเป็นเลขสี่ก็ได้
เอานี่เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์คนได้ย้าย
เนาะ อ่าผ่านหน่อยเป็นไงบ้างครับมานี้รู้สึก
อ่าสัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
สู้ๆเหรอ สู้ๆนะครับ
อืมครับ
อย่างจะเข้าไปน่ะ
เข้าไม่ได้ลูก
เขาไม่มีบันไดให้ขึ้น
อืม
เข้าไม่ได้
ปราสาท
เข้าไม่ได้ครับ
อันนี้ คือตรงนี้เขาเป็นปราสาทโบราณแต่ก่อนเลยหรือว่าหรือว่าเพิ่งมา
โบราณแต่นี้บูรณะเนี่ยสีสีเข้ม
อ๋อ
คือฐานเนี้ยเป็นฐานโบราณอย่างที่เราเคยเห็นเนาะแล้วก็เขามาบูรณะข้างบนพระธาตุอ๋อ
เสร็จจากนี้เราจะไปไหนต่อยังไงต่อนี่
เดี๋ยวจะไปไหว้เอ่อเจ้าที่เจ้าทางที่โรงเรียนใหม่
อ๋อวันนี้ใช่ไหม
วันนี้
อ๋อวันนี้
สี
แล้วก็อ่ย่าลืมไหว้เจ้าที่เจ้าทางอยู่บ้านด้วยนะ
หก มาสี่หก
ตายายตายาย ไหว้ผลไม้ชุดใหญ่
ดูแล้วแต่ดู
เหรอ
มันขาดตอนไง
เดี๋ยวไหว้ค่ะเดี๋ยวแวะซื้อให้ด้วยนะคะสามี
ขาดตอน
จัดไป
ต้องเอาของพี่เอ็มนะพี่เอ็มเขาจะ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 แม่นแต่ของผมอะมั่ว
<laughs>
โอ้ยมันถ้าใกล้เกินก็ไม่ชัด
อ่าผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว สิบเอ็ด ฝั่งนู้นก็เสร็จแล้ว
อ้าว นี่ของพี่เอ็ม
อ๋อโอเคครับ
อ๋อเขา ไอครูดู
เผื่อได้เผื่อได้เผื่อได้โชค
ก็ หลังจากนี้แล้วครับผมก็สิไปอ่าโรงเรียนประโคนชัย โอ้ขอบคุณครับ อ๋อค่าเดินทางใช่ไหมครับ <laughs> นี่ขอบคุณครับ มาเดี๋ยวถ่ายรูปให้ นี่ประมุ <laughs> ส่งค่าเดินทางอ่าพร้อมครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ
<laughs> นี่ซองแดงครับผม
เดี๋ยวเสร็จจากนี้ครับก็สิไปอำเภอประโคนชัยครับผมโรงเรียนใหม่นะ แล้วก็ เบ็ดเสร็จเลยนี่ส่ง อ่าโรงเรียนก็บ่ายนี้โรงเรียนก็สิไปเลี้ยงครับเลี้ยงส่งเนาะครับแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ด อ่าก็จะได้ย้ายไปที่โรงเรียนใหม่ โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมครับแล้วก็วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งนะครับก็ผมก็สิไปงานบุญกฐินอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับงานบุญกฐินของอีหลานะครับผมพ่อเอก แม่หน่อยเนาะ เสร็จปุ๊บวันที่สองไทยรถแห่เล่นงานที่บุรีรัมย์ ผมก็จะกลับมาพร้อมกับเสี่ยอาร์มมาที่บุรีรัมย์วันที่สองเสร็จปุ๊บก็ สามสี่ห้าก็จะไปลาวนะครับไปเล่นอยู่ลาว สามวันครับพี่น้องหลังจากนั้นก็เจอกันสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ช่วงนี้ก็อาจสิบ่ค่อยได้ลงคลิปแล้วพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็เนี่ยครับยากทางนี้อยู่ยากง่ายนะครับ ขนของกะขนของของแฟนกับเพิ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาทำพิธีไหว้ก่อน บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะครับ แล้วก็แก้บน <laughs> แก้บนนะครับตามที่ได้ว่ากล่าวไว้ อ่า นี่
เอ็ม
อ่ะ
ให้อุ้มแล้วให้อุ้มแล้วยิ้มสิหน้า
เดี๋ยวตอนเย็นนะครับพี่น้องครับผมก็ น่าจะได้ไปร่วมงานบวชของผู้จัดการบอลไทยรถแห่นะครับ น้องบอลอยู่ที่บรบือสารคามนะครับ เมื่อพิกัดอ่า รายละเอียดงานกับคืนนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตนะครับเลี้ยง คอนเสิร์ตไทยรถแห่แล้วก็จะมี ศิลปินรับเชิญอีก มีน้องหมิวมีน้องกอยใจแล้วก็มีพี่อ๊อฟสงกรานต์แล้วก็ อันละเนาะครับผม แล้วก็มาเอิญครับช่วงเช้าเก้าโมงถึงเที่ยงก็สิเป็นแห่นาคเข้าโบสถ์ ครับผมก็ฝากพี่น้องติดตามนะครับผมเดี๋ยวสิถ่ายอัปเดตให้เรื่อยครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจน พอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ